Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้มาลงพื้นที่นะครับ มาทำสัมภาษณ์เกี่ยวกับ กองทุนหมู่บ้านนะครับ บ้านโนนงามนะครับ อำเภอน้ำเกลี้ยงครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีว่าวันนี้พวกเรา เป็น เป็นตัวเป็นตัวแทนนะครับ ของกลุ่มนะครับ เพื่อมาเพื่อมาสัมภาษณ์ คุณพ่อนะครับ เรื่องเรื่องกองทุนหมู่บ้านนะครับ เพื่อไปประกอบเป็นรายงานวิชาการเงินนะครับ
ถ่ายอีกครั้งหนึ่ง
ที่เรียนอยู่ที่มหาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องให้ คุณพ่อแนะนำตัวก่อนนะครับว่า ชื่ออะไรเป็นมาอย่างไง
ครับผม นายบุญยืนกาละเมฆ เป็นตัวแทนของกองทุนหมู่บ้านเป็นรองประธานกองทุนหมู่บ้านโนนงามตำบลทุ่งระวีอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ
แล้วต่อไปนะครับ คุณพ่อ ประวัติความเป็นมาคร่าวๆของหมู่บ้านนี้ครับ
คร่าวๆของหมู่บ้านนี่บ้านโนนงามตั้งมา ปี
ไม่
พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ
กดดูดิว่ามันเสียงมันชัดไหม
ที่
ผู้ใหญ่บ้านก็ประมาณ หนึ่งสองสาม
เนี่ย
ประมาณสี่คน
โทรศัพท์ผม
ประมาณสี่คนปัจจุบันก็เป็นผู้ใหญ่จันดีบุญเหลือง ผู้ใหญ่จันดีบุญเหลืองนี่ก็ เป็นมาสามสี่สมัยแล้วมั้ง ก็ประมาณ
เสียงเลยดิ
แล้ว อาชีพอาชีพของหมู่บ้านนี้ส่วนใหญ่เขาจะประกอบอาชีพอะไรกันนะ
เกษตรกรรมทำนา บางอย่าง
เกษตรกรรมที่ส่วนใหญ่
ทำ
ทำนาปลูกข้าวโพด
พริก
พริกข้าวโพด
ยางพารา พริกข้าวโพดแบบ ปลูกข้าวเป็นหลัก ก็ก็ ประมาณ
ผมก็ปลูกครับแต่ยังไม่ได้กรีดเลย ต้นต้นต้นใหญ่กว่าที่นี่ที่ผ่านมา แล้วก็นี่ประวัติความเป็นมาของกองทุนเนี่ยเขาเริ่มประมาณ
ประวัติความเป็นมาของกองทุนหมู่บ้านนี่ กองทุนหมู่บ้านตั้ง สมัยนู้นเนาะ ตั้ง วันที่สิบเอ็ด อ่ะที่เป็นกองทุนเต็มตัวเลยวันที่สิบเอ็ด เดือน มิถุนา
อืม
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็ระยะ
สมัยที่ ท่านทักษิณ
ทักษิณ
เขาตั้งมาแล้ว
เข้าเข้าเข้ามาเป็น
สิบ สิบสี่หรือสิบหกปีประมาณนี้
ดำเนินงาน
ถึงไหม
พศสี่ห้าลบหกศูนย์ก็
สี่
ห้าปี
ดำเนินงานมาก็ประมาณสิบห้าปีแล้ว
ย่างสิบหกแล้วมั้งเนาะ ถามว่า มีผลกำไรยังไงทำงบดุลยังไงยังไงเนี่ยมีความความละเอียดคือกองทุนหมู่บ้าน ของบ้านโนนงาม ตั้งมาดูแลกันมาแล้วก็ คือนี่สมาชิกก็ประมาณร้อย แปดครัวเรือน ปัจจุบันนี้เหลือร้อยเจ็ดคือลาออกไปไปครัวเรือนนึง แล้วก็ทำกองทุนก็ไม่เคยมีประวัติว่าจะค้างหนี้หรือว่าจะตามหนี้ไม่มี
ประวัติดี
ประวัติดี
ทุกครอบครัว
มีสภาพคล่อง แล้วก็ทำงบดุลทุกปี แล้วก็ คือกองทุนหมู่บ้านนี่ ตั้งขึ้นมาแล้วก็ ถึงสิ้นปีทำงบดุลแล้วก็มีปันผลกำไรคืนคืนคืนให้แก่สมาชิก ที่จะตั้งเอาไว้สมมติว่า เอาง่ายๆคือตั้งตั้งไว้แล้วก็ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คณะกรรมการทำงาน อีกยี่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ สมทบกองทุน นะ แล้วก็อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาธารณประโยชน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ค่าพาหนะและอื่นๆอีกห้าเปอร์เซ็นต์ก็ประกันความเสี่ยง ก็ คนชราห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วขั้นตอนในการในการ
ผู้ยืม
กู้ยืมตั้งแต่ตั้งแต่ต้นจนถึงท้ายเนี่ยเป็นประมาณไหนครับ
กู้ยืมนี้ การกู้ยืมนี่มันก็ต้องมีหนังสือสัญญากู้ยืมของกทบ กองทุนหมู่บ้านแห่งชาตินี่ มีมีเขากองไหม ขั้นตอนแรกก็เริ่มเริ่มจาก ทำงบดุลเสร็จก็ สมาชิกจะไปซื้อสัญญาขอกู้แล้วก็สัญญาค้ำประกัน
ก่อนก่อนที่จะเป็นสมาชิกเนี่ยต้องต้องสมัครยังไง
สมัครสมาชิกก็เอาเงินออกหุ้น สมมุติว่าพร้อมกันก็หุ้นหุ้นละร้อย อ่าถ้าจะออกจากท่านเขาเข้าทีหลังก็เขาเข้าเท่าไหร่ก็ก็ก็เท่านั้นแหละ นี่นี่นี่หนังสือหนังสือสมาชิก มีหลายคนมาลงที่นี่ เป็นยังไงต่อไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆคุยเรื่อยๆถามเรื่อยๆตอบได้ตอบได้
ก็ เป็นเป็นสมาชิกแล้วก็มาขอสัญญากู้เงินใช่ไหมคะ
อ่ามาทำสัญญากู้เงินแล้วก็ทำสัญญากู้เงินเสร็จกรรมการก็มาประชุมประชุมกันอ่า
ว่าคนนี้
อ่าคนนี้เป็นที่อยู่กรรมการดีไหม
ประวัติ
ควรให้กู้ไหม
สมควรให้กู้เท่าไหร่เท่าไหร่
ค่ะ
อ่า
ตามตามสภาพใช่ไหม
มี ความสามารถใช้ตามสภาพของเขาเนี่ย จากนั้น คณะกรรมการก็มีมันมีหลายหลายฝ่ายเนาะ ก็อนุมัติ อนุมัติให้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 สมาชิกนี่ไปไปซื้อสัญญาแล้วก็เขียนสัญญาลง แล้วก็เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรว่ากู้เท่านั้นเท่านี้ แล้วก็ เสร็จสับก็ ทางคณะกรรมการได้รองประธานและเห็นยิก ก็อนุมัติสั่งจ่ายเป็นอย่างนี้ออกมา อ่า ตามบัญชีคือหมายเลขบัญชีของเขา แล้วก็สั่งจ่ายไปที่ธนาคารธกส ให้สมาชิกแต่ละท่านต้องการเท่าไหร่
คือโอนเข้าโอนผ่านบัญชี
โอนเข้าบัญชีเลย
เนี่ยผ่านบัญชี เข้าบัญชีเขาโดยไม่ได้ผ่าน คณะกรรมการ พอสิ้นปีสิ้นปีแต่ละปีก็ รวบรวม ทำผลกำไรคืน มา เท่าไหร่เท่าไหร่ค่าปรับเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่นั่นนี่ ก็ทำทุกปีทำทุกปี
ก็จะมี นี่ กองทุนหมู่บ้านนี้ เรทพวกอัตราดอกเบี้ยอะไรประมาณเท่าไหร่แล้วก็ วันที่ครบกำหนดจ่ายเนี่ยมันอยู่ในช่วงประมาณ เดือนไหนอะไรยังไง
เดือนไหนเนาะ คือทุกปีนี่จะทำส่วนมากก็คาบเกี่ยวสองเดือนนะ เดือนมีนากับ ช้าหน่อยก็ประมาณเมษา แต่จริงๆแล้วก็มีมีนาเลยทำประมาณยี่สิบสองมีนายี่สิบมีนาประมาณนี้
ลอง
ดอกเบี้ยอัตราปี ร้อยละหกบาทต่อปี
ร้อยละ
ถ้าผิดสัญญาก็ประมาณร้อยละ ห้าบาทต่อเดือน ตามตามตามกฎหมายที่เขาเขียนไว้แหละไม่เกินนั้นแหละ ไม่ไม่ไม่เคยมีประวัติที่ว่าจะติดหนี้หรือว่าสมาชิกค้างไม่มี มาก็ประธานก็ประกาศว่าใช้หนี้ของกองทุนนะ สมาชิกก็ต้องทำตาม มันก็เลยสภาพคล่องเกิดขึ้นอย่างนี้ ว่า ตามนู่นตามนี่ไม่มี
เพราะว่า
หนี้ค้างหนี้เสียไม่มี
ตอนที่อยู่ลพบุรี ของกองทุนหมู่บ้านมันจะมีอยู่ว่า เขาจะเก็บ ผมก็ครบกำหนดจ่ายแล้วเขาจะเก็บดอกกับต้นมาเลยเก็บมารวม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  แล้วก็ค่อย เขียนให้กู้ใหม่ ถ้าขาดคนหนึ่ง กองทุนนี้ก็ช้าไปอีก
อย่างนั้นมันมันมันขึ้นอยู่กับประชาคมไหมล่ะ
ครับ
ประชาคมกติกาของหมู่บ้าน
ข้อตกลงร่วมกัน
แต่จริงแล้วก็ตามตามทั่วๆไปนะคือคือคือเขาทำกันแล้วก็ต้องยังไง คือสมาชิกเขาเขามาใช้หนี้เขาก็ซื้อถือถือหนังสือกู้ยืมมาเลย กู้ยืมมาเลย แล้วก็ทั้งใช้ทั้งกู้ในนั้นแหละ ใช้ไปกู้ไป
ก็เป็นการ
ทางกองทุน
เป็นการสร้างเครดิตแล้วก็
สองคนแล้วก็กู้มา
คนคนค้ำก็ ก็ไม่เสียประวัติด้วย
ไม่ไม่ไม่
ทำให้
แต่คือบีบกันเองอ่ะสามคนบีบกันเองต่างคนต่างทำกัน
ใช่ครับ
ที่อำเภอน้ำเกลี้ยงตำบลลุ่งระวีเนี่ยมันมีหลายหมู่บ้านนะ ตั้งกองทุนขึ้นมายังไม่ทำกองทุนก็มี เจ้าหน้าที่ก็ มีมีอำนาจเกี่ยวข้องก็ไปนู่นแหละตามนี่ตามสิน หลายหมู่บ้านประมาณสิบเอ็ดหมู่บ้านนะมั้ง ยังไม่ทำอะไรเลยเขาเข้าใจว่าเอ๋ยังเป็นเต่าล้านปียังไม่มีอะไรโทษนะครับจริงยังไงเนี่ย มันเป็นยังไงอ่ะได้เข้าใจเป็นทักษิณนู่นนั่นนี่เนาะของเขายืมก็ไม่มี สินมียามีอะไรอะไรรายละเอียดไม่มีอ่ะแต่นี่มันมีครบหมด ตอนนี้มันมันไม่ไม่สามารถไม่สามารถเนี่ย ที่ชัดออกมาได้ขึ้นหมายความว่ามัน
เพื่อความชัดเจน
ไม่ใช่ความชัดเจน
ประโยชน์
ก็จะมี ประโยชน์ที่ได้รับจากกองทุนหมู่บ้านที่รัฐให้มาเนี่ยครับ จะมีประโยชน์อะไรบ้างต่อ สมาชิกที่กู้ยืมไป
ประโยชน์ของเขาคือสมมติว่าเขามามานั่นเนี่ยขึ้นมาทำสัญญากู้ยืมก็จะระบุไว้ว่า วัตถุประสงค์ดังกล่าวใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทำนาก็ไปซื้อปุ๋ยซื้ออะไร ซื้อวัวก็ไปซื้อวัวทำสวนพริกก็ลงตรงนี้ ทำตามนั่นแหละ
คือเหมือน
ก็คือเขาก็ได้เป็นเป็นทุนหมุนเวียน
ประโยชน์ เอา
เป็นทุน
ใน
ทุนทุนไปประกอบ
หมุนเวียนแบบ
ในอาชีพเขา
อาชีพ
ครับครับ
ไม่เกี่ยวสิ
มีอะไรจะถามอีกไหม
แล้วเขามี
ผลกำไร
จำกัด
จำกัดอะไร จำกัดวงเงินมีเพดานวงเงินนะเนาะมันมีล้านหนึ่งล้านสองล้านสามแล้วก็เออประมาณนั้นแหละ สมาชิกแต่ละท่านไม่เกิน ห้าหมื่นบาทต่อราย
ไม่เกินห้าหมื่น
อืม
แล้วแต่อาชีพด้วยใช่ไหม
แต่อาชีพแล้วก็สถานะ
แต่อาชีพ
ประวัติ ใช้ดีใช้ง่ายใช้คล่อง
บ้านเราเจ็ดหมื่น
คือเจ็ดหมื่นมันมันเพดานสูงสุดมันเจ็ดหมื่นนั่นแหละแต่บอกบอกต่ำๆไปก่อนเผื่อผิดพลาดขึ้นลงไม่เกินไม่เกินห้า
แต่ละคนได้ไม่เหมือนกัน
อ่า
ได้ไม่เท่ากันแล้วแต่อาชีพ
แล้วแต่ ต้องระบุวัตถุประสงค์ไหมคะ
วัตถุ
ที่จะไปเป็นอะไรนะ ระบุ
ก็ต้องระบุแล้วก็ระบุวัตถุประสงค์เนี่ยสมมุติว่าคนนี้ยืมไปในรถปนตียืมไปทำอะไร
ตามสัญญาจ้าง เลี้ยงวัว
อ่าทำอะไรไปซื้อปุ๋ย ปลูกผักหรือว่าปลูกพริกปลูกมะเขือแล้วเลี้ยงวัวหรืออะไรก็ต่างๆก็ลงไปในเนี่ย แล้วก็คณะกรรมการก็จะติดตามด้วยไม่ใช่ว่ายืมไปแล้วเออปล่อยให้สมาชิกไปเอาเงินไปยังไง ไป ไปอย่างของไฟโมเมเนี่ยเลย
อ๋อ
ใช่ใช่
ติดติดตามผลว่า
ติดตามคุณเออเขาไปทำจริงไหม
เอาไปใช้จริงไหม
ถ้าเขาทำจริงก็เออเขา เค ที พี มาใช้ได้ดีเดี๋ยวต่อไปก็พิจารณาเขาขอคือสมมติว่ากู้หมื่นห้าเราก็ให้ไปหมื่นแปดหรือสองหมื่นเงี้ย
มีผลต่อการการติดตามมีผลต่อการ
กู้รอบหน้าเออ
กู้รอบหน้า
อ่า นึกหาคำถามที่ถามมาเลย ยังยังยัง
มันก็มีอยู่นะแต่คิดไม่ออก
สิ้นปีทำงบดุลแบ่งผลกำไรให้สมาชิก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แบ่งเป็น
กรรมการ ยี่สิบ
อืม
ค่าพาหนะอื่นๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ สมทบกองทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำได้ไหม แล้วก็ประกันความเสี่ยงคือประกันความเสี่ยงนี่หมายว่าความว่าหมายความว่า สมาชิกแต่ละท่านบางทีบางครั้งมันไม่เหมือนกันนะเนาะ ไม่ให้เลยปีนี้ กูไม่มีตังค์ ไม่มีไม่มีไม่จ่าย ก็เงินประกันความเสี่ยงนั่นแหละที่เขาเป็นผู้มักจ้างมันก็น่าไปฟ้องเขา นี่คือประกันความเสี่ยงได้ มัน ผู้คนแก่คนชราก็ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ผลปีก็จ่ายเข้าไป สมเอสาธารณประโยชน์ก็ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ จ่ายเอาทำนู่นทำนี่ทำทางทำความสะอาด
แล้วคนคนแก่คนชรานี่กำหนดอายุ
กำหนดหกสิบปีขึ้นเลยครับ
หกสิบปีคือได้ทุกคนใช่ไหมในหมู่บ้านนี้
ครับผมครับ
ประกันความเสี่ยงนี่ทำทุกคนเลยใช่ไหม
ครับหกสิบปีครับ
ก็ประกันความเสี่ยงหักห้าเปอร์เซ็นต์ทุกปี ออกจากยอดเลยใช่ไหม
ร้อยยี่สิบปีก็ได้ร้อยยี่สิบปี
ออกจากยอดเงินที่มันเพิ่ม
ไม่เราถามได้ไงเพราะว่าหนึ่งอย่างเดี๋ยววีโอมันต้องไปตัดอยู่แล้ว ช่วงที่เรานี่
ใช่ที่คุยกันใช่ไหม
ใช่ครับ ตรงไหนลูก
เอารายละเอียดเอาเยอะๆด้วย อันไหนดีไม่ดีอันไหนมัน
ประกันความเสี่ยงนี่คือคนที่กู้ต้องทำประกันความเสี่ยงทุกคน
ไม่ใช่คือคือมันมีมติมีมติฮะ
เขาหักเงินห้าเปอร์เซ็นต์ออกจากดอกเบี้ย
คือตั้งไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์เงี้ยเนาะ ตั้งไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือผลกำไรผลกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะมาหักอะไรบ้างมาคนแก่ห้าเปอร์เซ็นต์ ประกันความเสี่ยงนี่ห้าเปอร์เซ็นต์สมมติร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนาะ
เป็นเงินดอกเบี้ย
สาธารณประโยชน์ก็ ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ค่าพาหนะอื่นๆแล้วก็ห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยคืนผู้กู้คือหมายความว่า ผลกำไรให้สมาชิกคืนเข้าไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมทบกองทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ากรรมการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นร้อยไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือรายละเอียดของกองทุนที่เขาทำไว้ อันนี้มีรายละเอียดมีเยอะ พูดเกือบครึ่งวันก็ไม่หมดหรอกมันมีอยู่ กว่าจะมาเป็นกองทุนกว่าจะมาทำนู่นทำนี่คือทำงบดุล กว่าจะไปไม่ใช่ว่าจะ พูดปากนะพูดง่ายแต่ปฏิบัติมันค่อนข้างจะ ละเอียดนี่ละเอียดยิบเลยมากเลย
อยู่ที่นี่คณะกรรมการ มีทั้งหมดกี่คน
สิบเอ็ดท่านครับผมครับ
สิบเอ็ดท่าน ก็คือตอนนี้เรามายื่นกู้ก็คือต้องผ่าน
ผ่าน
การประเมิน
ผ่าน
ประธาน
ประเมิน
จากสิบ
ก่อน
จาก
เอ็ดคนนี้สิบเอ็ดท่านนี้ก่อน
ท่าน
ถึงจะได้
สิบเอ็ดท่านนี่รวมประธานรองประธานด้วยไหมคะ
รวมรวม
สิบเอ็ดท่านก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญ ของแต่ละด้าน
คณะกรรมการนี่ผ่านการ คัดเลือกจากชาวบ้าน
ชาวบ้านประชาคมขึ้นมา ประชุมประจำเดือน ยกมือ เสนอใครเข้ามาเป็นกรรมการ ก็จริงๆแล้วกรรมการหมู่บ้านโนนงามนี่เนาะมันมัน
มี มีวาระไหมครับ
สองปีหมดวาระ
สองปี
แล้วก็คนคนคนเก่านี่สามารถเข้ามาได้ไหมถ้าชาวบ้านเขาเสนอไปคนมีความรู้นี่นะ รู้แล้วก็ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งไม่มีประวัตินู่นนี่เขาก็เอาคนเก่าๆมา ยกตัวอย่างบ้านโนนงามเนี่ยก็คนเก่าทั้งหมดนั่นแหละ อยาก คือหมายความว่าอยากให้คนอื่นเข้ามาบ้างคือจะจะให้เขา มาเรียนรู้กันเนาะการทำงาน
เผื่อเผื่อเป็นรุ่นต่อไปสืบทอดรุ่นต่อไป
รุ่นต่อไปรุ่นลูกรุ่นหลานสืบทอดก็ยังยังยังตอนนี้ยังยังไม่มี คือกรรมการ รุ่นพ่อนี่แหละ ห้าสิบปีแล้วมั้ง การทำการกู้การยืมกันยังไงรายละเอียดยังไงทำยังไงถึงจะได้ ทำงบดุลทำยังไงมันอุ้ยมันหลายขั้นตอนมากนะรายละเอียดมัน เยอะ พอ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 เข้าใจเข้าใจ
เสีย
ต้องว่าทำไม ที่เห็นข่าว เป็นยังไง คือว่า บางครั้งมันเปิด สู่สาธารณชนไม่ได้ มันมีมันเป็นผลประกอบการ
ก็ ก็ต้องคาดประมาณ
คู่หนึ่งต่อฉบับหนึ่งเฮ้ยสามคู่ต่อฉบับหนึ่งคำ คนยินยอม สามครัวเรือน เป็นฉบับหนึ่ง สามคนค้ำไปกันไปกันมา
ค้ำกันไปค้ำกันมา ทำอย่างนี้ส่วนมากส่วนมากก็จะเป็นยังไง ค้ำค้ำกันไปกันมา
แต่สัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ หลวงพ่อคิดว่าสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์มาก็สัมภาษณ์ ค้างไว้ละหมายความว่า บ้านโนนงามตำบลที่สูงนี่มันไม่เคยมีประวัติเสียหาย ประวัติคนไม่ใช้หนี้ไม่มี ก็ทำงบดุลทุกปี กรรมการก็ตรวจสอบได้โปร่งใส รายละเอียดถี่ยิบ ไม่ทำได้ยังไงเดี๋ยวก็มาทำไม่ทำละเอียดรายละเอียดไม่สตงเขามาตรวจเขาชี้แจงไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
สตงนี่ก็ลงมาอีก คนกู้กี่คนอ่า วันที่เท่าไหร่ยืมเท่าไหร่ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เวลาทำงบดุลมันก็จะมาลงตัวมันเองตัวออกมา ไล่ตามสัญญาไล่ตามใบสั่งจ่ายไล่ตามใบของไล่ สิ้น สัญญาปั๊บเราก็ เงินฝากกันเนาะของกองทุนหมู่บ้าน เราก็จะไปทำการเขาเรียกว่าอะไร ไป สาธารณะเพื่ออย่างไร เอาเอาเอาสมุดไปปรับปรับไปตัวเลขออกมาแล้วก็มาทำ งบดุลขาดแม้แต่ สตางค์สองสตางค์ก็ไม่ได้นะก็ต้องเป๊ะตรง พอทำงบดุลเสร็จ เราจะชี้แจงตั้งกรรมการตรวจสอบอีกสามท่าน ไปพนักงานกรรมการตรวจแล้วก็ถ้าผ่านเขาก็เซ็นให้ เซ็นให้แล้วก็มีหนังสือก็หน้าหลายอย่างแล้วก็ไปเปิด ตั้งผลกำไรออกมามามา ใช้นี่แก ได้ ประธานนี่แก ไม่เป็นหัวหน้าระดับตำบลแล้วมั้งระดับอำเภอ
ก็ไม่มีแล้ว
กี่นาทีแล้ว
เข้ามา
ที่หมายว่าใส่แต่เสื้อเสื้อที่มีขาวหน่อยใส่โอ้มานั่ง
ใส่สีใส่เสื้อ
ทุ่งจริง
ถ่ายถ่ายบรรยากาศ
อันนี้ถ่ายไหมเนี่ย
เดี๋ยวนี้เอากล้องถ่ายเอากล้องถ่ายแล้วก็ไปแคปออกมาก็ได้
แล้วนะ
จะเป็นตัวอย่างประมาณนี้ เดี๋ยวเอาภาพนี้ใส่ไปในนี้
กล้องข้างหลัง
เอาไปแทรกใส่
อะไรมาแกะ
แล้วก็แล้วก็มีใครมา แล้วก็ ขอบคุณนะคะ
ก็
ขอบคุณให้ความร่วมมือให้ข้อมูลเรา